ไปรู้จักกับคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียค่ะ และห้องนี้นะคะจะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเป็นดีเจค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการเรียนการสอนการถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Check In VRU ในช่วงคณะที่ใช่สาขาที่ชอบ แล้ววันนี้นะคะน้องๆทุกคนก็กำลังอยู่กับพี่ชาค่ะ วันนี้นะคะพี่ชานะคะจะพาน้องๆทุกคนนะคะ
Okay.
ไปรู้จักกับคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียค่ะ ตามพี่ชามาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเรานะคะก็ได้อยู่ที่ห้องสตูดิโอนิเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะ หรือว่าการเป็นดีเจนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักศึกษาคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศของการเรียนการสอนสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียของเรานั่นเองค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่ห้องวิทยุของคณะของเรานั่นเองค่ะ และห้องนี้นะคะจะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเป็นดีเจค่ะ และที่สำคัญนะคะน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาฝึกพากย์เสียงนะคะ ก็สามารถที่จะมาลองในห้องนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะน้องๆค่ะตอนนี้นะคะพี่ชาตินะคะก็ได้อยู่ห้องถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับการเรียนการสอนการถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยค่ะและที่สำคัญนะคะน้องๆคนไหนนะคะที่กลัวว่าจะไม่มีอุปกรณ์การเรียนนะคะไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะห้องนี้นะคะมีให้น้องๆเนี่ยได้ใช้สอยอย่างสบายเลยค่ะไปเราไปถ่ายภาพกันเลยค่ะ แน่นอนค่ะเมื่อเราถ่ายงานกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆเราก็ต้องมาตัดต่อกันต่อเลยค่ะและห้องนี้นะคะก็เป็น
Okay.
ห้องคอมพิวเตอร์นะคะที่ทางสาขาของเรานะคะได้จัดเตรียมไว้กับน้องๆค่ะ ห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะมีความทันสมัยแล้วก็น่าใช้สุดๆเลยค่ะและที่สำคัญนะคะน้องๆนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนนะคะเพราะว่าสาขาของเราเนี่ยได้จัดเตรียมไว้กับน้องๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆกับพวกเราคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียพวกเรานะคะพร้อมที่จะ สานฝันให้กับน้องๆเพียงแค่น้องๆนะคะเปิดใจมาเรียนกับเราค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องจากกันไปก่อนกับรายการ Check In VRU ค่ะ